ได้ได้ได้
มีปัญหาอะไร
คือเขาบอกว่าเขาอยากได้หลักฐานเหมือนแบบเดินเข้าไปหาพนักงานเนี่ยแหละแล้วก็ถามว่านี่อัดยัง
อืม
อัดยัง เออ จะมีตู้ ว่าแบบ คือ เราไอ้นี่แล้วอ่ะเราลงทะเบียนมาแล้ว แล้วทำไมต้องให้เราไปลงทะเบียนใหม่ ประมาณนี้แหละ นี่ก็ถือสองอันไปเลย
ถืออะไรนะนี่
อ่า
อันไหนไหนดูดูดู
อ่าอันนี้ ลงทะเบียนมาแล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่
ถามตรงนี้ก็ได้
เออเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ว่าทำยังไง
ลงทะเบียนมาแล้วหาทางเข้าเลยป่ะ
เขียนอะไรรอได้เลยใช่ไหมครับ โอเคได้ครับ
ไม่มีอะไร
ทางเข้าได้ไหม
ไม่ได้
ที่จริงเปิดก่อน
เขา
จริงๆถ้าเกิดว่าแบบว่าถ้าเขามาถ้าเขามาแล้ววันวันเนี้ย ในวันเนี้ยเก็บบัตรเก็บบัตรไม่ได้เลย แต่ว่ามันสามารถใช้ได้ปีหน้านะต้องใช้ในปีนี้แค่สามวันเท่านั้นก็คือสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไม่ได้ลงทะเบียนก็คือต้องลงทะเบียน ซับซ้อนหน่อยค่ะไม่เป็นไร
น้องคะ
ค่ะ
อันนี้พี่ลงทะเบียนมาแล้วแล้วพี่ต้องยังไงต่อ
ลงลงเข้าเพื่อเข้างานค่ะ
ลงเพื่อเข้างานอ้าวแล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วได้ค่าอาหารกลางวัน
อ่าอันนี้แค่แค่ แค่ ลงทะเบียนล่วงหน้าอ่าถ้าเกิดว่าคุณพี่ลงทะเบียนล่วงหน้ามี คิว อาร์ code ยังคะ
คิว อาร์ code ไม่ได้ไม่ส่งมาแต่พี่แต่พี่โทรไปถามไอ้ตรงเนี้ยเขา
เอ่อไม่ได้แคปหน้าจอไว้ใช่ไหม อ่าขอดูขอแป๊บนึงนะ คุณขออนุญาตนะคะเอ่อสแกนให้หนูเลย
ทำไมต้องสแกนอ่ะ
มันมันมันมีไหม
ทำไมต้องสแกนอ่ะ
มีมีมี
เพราะว่าเพราะว่าเขาก็บอกว่าเพราะพี่เพราะพี่ถามไปตรงเพจที่พี่ลงทะเบียนอ่ะเขาก็บอกว่า อ่าถ้าเมลไม่ได้ก็คือมาแจ้งตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาปริ้น คิว อาร์ code เข้างานให้เลย
รบกวนกรอกด้วยนะคะ แล้วก็กรอกเนี่ยแล้วก็รหัสเดิมที่เคยที่เคยสมัครไว้อะค่ะ
รหัสอะไรอ่ะ
เอ่อถ้าอย่าง
คือพี่ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าพี่
อ๋อลงลงลงจากไอ้นี่เหรอ
ก็ลงจากลิงก์ที่สัมมนาที่สัมมนาไอ้เพจไอ้นั่นไง
ที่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 
เออถ้าลงจากสัมมนาที่เป็น Google Form Google Form ใช่ไหมคะ ถ้าลง Google Form นี่คือมันคนละเรื่องกันเลยนะ มันต้องลงทะเบียนตรงนี้
อ๋อ
อ่ามันต้องเป็นหน้าแบบนี้
อ้าว
อืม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 
ค่ะ
อ๋อต้อง login ที่เมลได้จากเมล
อ้าว
ค่ะอันนี้นะคะจิ้มมั่วนะ
เออที่มั่วโอเค
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแล้วลงลงไงต่อ
ค่ะ สแกนรบกวนสแกนตรงนี้ค่ะ
แล้วมีอีเมลไหมที่
อ่าอันนี้ ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น register now ก่อนแล้วกันค่ะ
ไม่ถ้า register แล้วที่พี่ลงไปก่อนแล้วที่เขาบอกว่าจะได้อาหารเที่ยงด้วยอ่ะมันคือยังไงอ่ะ
เอ่ออ่ะ มันคือ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ
เออเออ
หนูก็ลงมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ต้องมาลงใหม่หมดเลย
เออเพราะว่าเขาก็บอกว่าลงล่วงหน้ามีอาหารเที่ยงด้วยเออแล้ว
ใช่จะได้อาหารเที่ยงใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะลงลงลงมาค่ะ
แล้วถ้าลงอย่างเงี้ยแล้วพี่จะได้ไหม
เอ่อมันก็ต้องได้อยู่แล้วค่ะอ่าสามารถไปแจ้งได้นะโอเคอ่าโอเคลงทะเบียนลงลงอีเมลก่อนค่ะ เพราะว่ามันคนละตัวกันนะคือแบบว่าสัมมนาก็อีกแบบหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็อีกแบบนึงคือเป็นระบบยุ่งยากมากคือหนูไม่ได้ทำระบบไง
อ๋อ
เออเออเออไม่ไม่แต่คือพี่ก็งงไงว่าเพราะว่าพี่ก็ละ
คือพี่ต้องไปบ่นเป็นภาษาฮ่องกงให้เขาฟังแล้วล่ะ
อ๋อ แล้ว
เข้าใจหนูเข้าใจหนูเข้าใจหนูขออนุญาตนะ
ยังไงต่อ ไม่ไม่คือแบบพี่ก็งงไง
พยายามตั้งเงาโง่ไปเลยพี่อย่าอย่าตั้งอย่าตั้งฉลาดตั้งฉลาดแล้วมันรู้สึกว่าเดี๋ยว
สแกนสแกนคิว อาร์โค้ดสร้างบัญชีรับรหัสทางเมลเข้าระบบเพื่อกรอกฟอร์มลง
เดี๋ยวมันจะนั่น อ่าโอเคค่ะ อ้าวอันนี้รีเทิร์นละไม่เป็นไร
เข้าไปแล้วถ่ายภาพ
คือคือพี่จำไม่ได้ใช่ไหมเอาขอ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 อีเมลหนูขออีเมลให้หนูหน่อย
พี่ไม่รู้
แล้วเดี๋ยวหนูจะจะ reset อีเมลใหม่ให้หมด ไอ้ reset ไอ้นี่ใหม่ให้หมด password ใหม่ โอเค
เขา
forget password อ่ะได้ ไม่ใช่ปัญหาหนูละ
แล้วที่พี่ทำด้วยป่ะ
ก็ก็คงต้องทำละมั้งเพราะลงทะเบียนมาเหมือนกันไง
โอเคค่ะรบกวนคุณพี่ไปดูอีเมลให้หนูหน่อย
แล้วอย่างนี้มันก็ลงทะเบียนใหม่ก็ต้องให้ทำมาล่วงหน้าทำไม
ไอ้ที่กล้อง
ทำให้ผม
ถามฮ่องกง
ใช่ค่ะถามฮ่องกงคำเดียวเลย แบบโดน แต่อันนี้จะแก้หรือเปล่าอันนี้หนูหนูก็ไม่รู้นะ จะแก้หรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่รู้นะเพราะว่าเพราะว่าหนูไม่ได้ไม่ไม่ใช่หน้าที่หนูละเออ โอเค อ่าได้ละพี่รหัสโง่ไปเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม อ๋อ
เป็นไงพี่ลงทะเบียนมาก่อนล่วงหน้าใช่ไหมมันก็ต้องมี
ใช่
ในในอ่ะโอเคคุณพี่ต้องลงอีกรอบนึงอ่ะ โอเคมาหนูช่วยดูให้เอ่อคุณพี่เป็นธุรกิจแบบไหนคะ
ขายปลีก
ขายปลีกโอเค retailer อ่ะ gender ผู้หญิงอ่า อันนี้หนูสุ่มมั่วเลยนะ
เออเอาไปเถอะ
เออ
เพราะว่าพี่ก็ลงไปจนหมดแล้วพี่ก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไม
ใช่ใช่ใช่
ว่าทำไมต้องมาข้างหน้าอีกทีหนึ่ง
ใช่เป็นหนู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 เหวี่ยงแตกเลยนะเอาจริง
ไม่ประเด็นคือข้าวเที่ยงพี่จะได้ไหม
ได้ อ่ะแคปหน้าจอให้หนูหน่อย
แล้วยังไงต่อ
พี่ไป พี่ไปแถวเพื่อรับแบต แบตห้อยคอเข้างาน
อ่ะ อ่ะงั้น
อ๋ออ๋อ
งั้นนี่ก็ต้องทำ
เออเออเอาเครื่อง
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ลองไปก่อน
ค่ะ
โอเค
อ่ะ
เอาเอาเครื่องเฮ้ยเอา
จะลงลงเคยลงเคยลงไว้แล้วใช่ไหม
ลงลง โดยเดี๋ยว ลงด้วยเครื่องไหนเครื่องนี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันเอาเอาเครื่องนี้ทำหนุ่ยทำให้เลย
เอาเครื่องอ่ะอ่ะอ่ะ เอาเครื่องไหนได้หมดอ่ะเพราะว่าเมลมันอยู่ในนี้เมลมันอยู่เครื่องนี้
เครื่องมันเขา
เดี๋ยวแป๊บนึง
เขาลงให้
กล้องอยู่ไหนวะ
ให้หนูลงให้เลยก็ได้พี่มา หนูว่าหนูว่ามันจะมันจะแบบว่าหนูสงสารพวกพี่เหลือเกิน ถ้ามันลืมถ้ามันลืมไปแล้วเดี๋ยว อันนี้พี่เขาลงทะเบียนมาอย่างคะ
ลงแล้วเหมือนกัน
มาลงแล้วเหมือนกันถ้าลงแล้วเหมือนกันมานี่ ช่วยช่วยช่วยหนู
ก่อน
อีเมล ที่หนูหน่อย forget password ถ้าลืมลืมลืมรหัสแล้วมา reset ใหม่ให้
ก็คือมันก็บอกว่ามันจะมีไอ้นี่นะ มีอีเมลมีอะไรเข้าไปใช่ไหมแต่พี่ก็ไม่ได้สักอย่างเลยไง เออ
พี่ช่วยไปดูอีเมลอ้าวทำไมไม่ได้หรอ เขาไม่ยอมไปอ่ะ ต้องต้องแจ้ง อีกตัวหนึ่งไหมคะหรือว่าลงลงกับตัวได้เลยอ่ะ อีเมลแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่อันเนี้ยไม่ใช่อันเนี้ยที่พี่ไม่ใช่ของพี่ด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คนละเมลกันเมื่อกี้กับของพี่ของพี่กับของนี่คนละเมลกัน
ใช่เข้าใจเข้าใจ
เออ
แต่แต่แต่มีมีอีกเพิ่มอีกอันหนึ่งไหมนอกเหนือจากเมลสองอันนี้แล้วอ่ะ
แต่ไอ้
เออ ถ้างั้นช่วยช่วยหนูหน่อยแล้วกัน จะได้ช่วยลงให้เลย
เข้าไปที่ไหน
ไม่ ลงอย่าบอกนะคะว่าลงทุกเมล
ไม่ไม่ไม่พี่ลงไปสามพี่ลงไปสองสองเมลแหละ
ไปที่เออ
เออ
เอ่อถ้างั้นเอาลงลง
เอาไง
เมลที่สามให้หน่อยแล้วกัน ลงใหม่นี่แหละค่ะ
มันก็คือกลายเป็นลงใหม่ถูกปะ
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้กันพี่เอาเมลเนี้ยเอาเอาเมลที่ลงเคยที่เคยลงทะเบียนแล้วอ่ะไปแจ้งเขา
ไปแจ้งข้างหน้าก่อนไปแจ้งตรงนี้ก่อน
ใช่ ใช่
อ่าว่าเจอไหม
อ่ะบอกใช่ค่ะเอาพี่ยกมือถือไปเลยอย่างงี้
เออ อืมโอเค
คือมันยังไงหนุ่ย คือลงเมลแล้วมันก็มีข้อมูลขึ้นมา
ของหนูอ่ะมันมีขึ้นแต่ของเฮียมันไม่มีขึ้น
เพราะของเฮียลงลงยังไงอะลงผ่าน Google Form อย่างเดียวเหรอ
เพราะของเฮียลงเพราะของเฮียลงลิงก์ที่เจแต่ของหนูอ่ะมันมีขึ้นเพราะหนูลงไอตัว ไอตัวล่วงหน้าด้วยไอที่มันมาวันนั้นน่ะ
เออ
เออ
ลิงก์ที่เจก็คือเป็นลิงก์ Google อย่างเดียวเหรอ
อืม